สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ คณิตออนไลน์ by ครูแดง วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในบทที่ 2 กันนะครับ เรื่องเศษส่วนนะครับสอนโดยคุณครูอัครพลนกทองนะครับเราไปดูก่อนว่า นะครับ บทที่2เนี่ยนะเราเรียนเรื่องกับเรื่องอะไรนะครับ เราเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ นะครับโดยใช้ความรู้เรื่องคอรนอ นะครับเราเรียนรู้ผ่านมาแล้วในส่วนของการหาคอรนอนะครับวันนี้เราก็นำมาใช้ในอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งเป็นบทใหม่ในส่วนของเศษส่วนนั่นเองนะครับ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ของนักเรียนเมื่อนักเรียน เรียนจบนะครับนักเรียนจะสามารถครับเปรียบเทียบเรียงระดับเศษส่วนและจำนวนคละ จากสถานการณ์ต่างๆได้นะครับเมื่อเรียนจบนักเรียนสามารถทำได้เลย นะครับในส่วนของการดูคลิปด้วยก็เหมือนกันนะครับ ครูมีสถานการณ์ให้นักเรียนช่วยกันคิด ช่วยกันทำนะครับ คุณครูนะครูแดกนะมีขนมชั้นอยู่2ถาดนะถาด1กับถาด2ซึ่งมีลักษณะเหมือนกันทุกอย่างเลย นะเหมือนก๊อปปี้มาถ่ายเอกสารมาเลยนะครับโดยที่ นะ ถาด1นะถาดแรกของเรานะครับแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าเท่ากัน นักเรียนในภาพเนาะออกเนาะแบ่งเป็น4ส่วนเท่าเท่ากัน นะเหมือนเราตัดเค้กให้เพื่อน นะเราต้องแบ่งให้เท่ากันนะครับต่อไปเรามาดูถาดชิ้นที่2นะครับแต่ถาดชิ้นที่2เนี่ยเราต้องตัดให้ได้ทั้งหมด6ส่วน นะครับตัดให้ได้ทั้งหมด6ส่วน เกิดข้อแตกต่างและถาดแรก4ส่วนถาด2 6ส่วน ครูบอกว่า ถ้ารับประทานขนมชั้นถาดละ1ส่วน แสดงว่าถาดที่1นักเรียนก็รับประทาน1ส่วน ถาดที่2นักเรียนก็รับประทาน1ส่วน คุณครูจะถามว่า ขนมชั้นที่เหลือในแต่ละถาดคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของถาด นะครับ ทานไปแล้ว ถาดละ1ชิ้น นะครับครูถามว่าจะเหลือ เท่าใดของแต่ละถาด ต่อไปนะครับ ขนมชั้นที่เหลือในถาดใดมีปริมาณมากกว่ากันอันไหนที่มันเหลือมากกว่ากัน นะครับเราจะมาดูวิธีการทำกัน ครับ ต่อไปเรามาดูกันนะครับ จากคำถามแรกขนมชั้นที่เหลือในแต่ละถาด คิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของถาด ครับมานะ ตั้งชื่อให้เลยเป็นเพื่อนของเรานี่แหละคือมานะ มานะตอบว่าขนมชั้นถาดที่1จะเหลืออยู่เศษ3/4ถาดครับ เรารับประทาน1ส่วน นะครับมันก็เหลืออยู่เศษ3ส่วน4ส่วนของถาดนะครับส่วน ที่คำพรบอกว่าขนมชั้นถาดที่2จะเหลืออยู่เศษ5ส่วน6ของถาดค่ะ สองคนนี้ตอบมาถูกต้องนะครับคุณครูก็เลยถามต่อไปว่า ขนมชั้นถาดใดนะเหลือมากกว่ากัน และนักเรียนมีวิธีการเปรียบเทียบอย่างไรนะครับเรามาดูวิธีการเปรียบเทียบกัน นะครับ เรามาดูที่ว่ามานะบอกว่า ทำเศษ3ส่วน4และเศษ5ส่วน6ให้เศษส่วนทั้ง2จำนวนมีตัวส่วนเท่ากับ24ตัวส่วนทั้ง2จำนวนคือเลข4กับเลข6นะครับทำไมถึงได้24ครับนักเรียน เพราะอะไร เพราะว่าเรานำมาคูณกันหรือเรียกง่ายคือเท่าคูณร่วม นะครับเราเรียนมาแล้วนะครับการหาครนโดยใช้เท่าคูณร่วม นักเรียนท่องแม่4กับแม่6จำนวนที่เจอเหมือนกันนะครับคือจำนวนอะไรจำนวนแรกครับคือ24นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นถาดที่1นะครับเราก็นำเศษ3ส่วน4ครับ ซึ่งครนที่เราหามาได้คือ24ตัวส่วนของเราคือ4เพราะนั้น4คูณอะไร24ครับนักเรียน4คูณ6ครับเพราะฉะนั้น นักเรียนต้องนำนะครับถาดที่1ไปคูณ6ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะเขียนในรูปแบบแบบนี้เลย3คูณ6กับ4คูณ6เท่ากับ เศษ18ส่วน24อันนี้คือถาดที่1แหละนะครับต่อไปดูในส่วนของ ถาดที่2บ้าง นะครับมานะบอกว่าถาดที่2คือเหลืออยู่เศษ5ส่วน6ครับ นะครับครนเราคือ24นะครับตัวส่วนคือเราคือ6เพราะนั้น6คูณอะไรได้24ครับนักเรียน ครูให้เวลาท่องสุดคูณ6 4เพราะนั้นเราต้องคูณ4ทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนเขียนอยู่ในรูปแบบนะครับแบบนี้เลย นะครับ คูณกันได้เท่าไหร่ครับ5 4ได้20เศษ20ส่วน24นักเรียนสังเกตดีๆตอนนี้เป็นไงครับ ตัวส่วนเป็นไง เท่ากันแล้ว นะครับ ก็จะได้18ส่วน24กับ20ส่วน24เราใส่เครื่องหมายอะไรดีครับ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ใส่เครื่องหมาย น้อยกว่า ได้แล้วนะครับใส่เครื่องหมายน้อยกว่า เพราะนั้นนักเรียนรู้แล้วว่า อันไหนเหลือมากกว่ากันใช่ไหมครับ ดังนั้น จาก ตัวเศษส่วนเดิม ครับก็คือเศษ3ส่วน4ก็จะน้อยกว่าเศษ5ส่วน6นั่นคือนะครับขนมชั้นถาดที่ จะเหลือขนมชั้นมากกันถาดที่อะไรครับที่จะเหลือขนมชั้นมากกัน ที่เราหามาคือถาดที่2นั่นเองนะนักเรียนทำได้ไหมครับ เราไปดู ที่คำพรกันนะครับที่คำพรบอกว่าหนูก็มีอีกวิธีนึงค่ะที่จะนำเสนอ ที่คำพรก็บอกว่านะครับ ทำเศษ3ส่วน4และเศษ5ส่วน6โดยให้เศษส่วนทั้ง2จำนวนมีค่าเท่ากันโดยการหาคอรนอ นักเรียนจำได้ไหมครับการหาคอรนอ นะครับนำตัวส่วนไปหาคือเลข4กับเลข6โดยการหารสั้นง่ายสุดนะสำหรับนักเรียนเลยคุณครูมีให้ดูด้วย นะครับเราใส่4กับ6ไปก่อนแล้วลำดับต่อไปเราก็ใส่เครื่องหมาย หารสั้น จำนวนที่สามารถหารได้ทั้ง2จำนวนคือเลข2นะครับ2อะไรได้4ครับ2 2 2อะไรได้6ครับ2 3 2กับ3หารต่อได้ไหม ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นคอรนอ ของ4และ6ก็คือ12นะครับ2คูณ2คูณ3คือ12นั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้4มีค่าเท่ากับ12โดยการคูณเพิ่ม ทำให้6มีค่าเท่ากับ12โดยการคูณเพิ่ม เรามาดูถาดที่1กันนะครับ เศษ3ส่วน4จะคูณอะไรครับ4จะต้องคูณอะไรเท่ากับ12 4คูณ3นะครับเขียนในรูปแบบนี้เลยนะครับนำ3ไปคูณทั้งตัวเศษและ3ไปคูณทั้งตัวส่วนก็จะได้เป็นเศษ9ส่วน12นะครับเราต่อไปดูถาดที่2กันบ้างนะครับที่คำพรบอกว่า นำเศษ5ส่วน6เนี่ยนะครับตั้งคูณรอเลยค่ะครู ตัวที่เรานำไปหาคอรนอคือเลข6เพราะฉะนั้น6คูณอะไรที่12ครับ6คูณ2เพราะฉะนั้นเราก็นำ2ไปคูณทั้งเศษและส่วนก็จะกลายเป็นเศษ10ส่วน12นักเรียนสังเกตเห็นแล้วว่า ตัวส่วนเท่ากันหรือยังครับเท่ากันแล้วเปรียบเทียบได้ยังครับได้แล้วนะครับ จะได้9ส่วน12คือถาดที่1 10ส่วน12คือถาดที่2ใส่เครื่องหมายอะไรดีครับ น้อยกว่านั่นเองนะครับดังนั้น โจทย์ที่เขาให้ มาเขียนในรูปแบบเดิมนะครับเปรียบเทียบโดยใส่เครื่องหมายน้อยกว่าลงไปนะครับนั่นคือขนมชั้นถาดที่2จะเหลือขนมชั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นทั้ง2วิธีนะครับ ทั้ง2วิธีทั้งของวิธีมานะแล้วก็ที่คำพรที่ได้ทำไมคำตอบเหมือนกันนะครับนักเรียนสามารถใช้วิธีไหนก็ได้ในการหา ครับ คุณครูมีตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่าง นะครับซึ่งจะให้นักเรียน ดู เป็นตัวอย่างที่นักเรียนควรดูนะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ นักเรียนเปรียบเทียบเศษ12ส่วน15กับเศษ13ส่วน20นะครับ ที่คำพรมาเลยที่คำพรบอกว่า นำ15และ20มาหาคอรนอค่ะทำไมครับทำไมถึงนำ15และ20มาหาคอรนอเพราะว่า15 20คือตัวส่วนเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนค่ะคุณครูโดยการหา คอรนอนะครับเราก็ไปตั้งหารสั้น อะไรที่หารได้ทั้ง15และ20ครับนักเรียน แม่5นะครับ5 3 15แล้วก็5 4ได้20ไม่มีอะไรหารต่อได้แล้วเพราะนั้นครนนะครับก็3คูณ4คูณ5เท่ากับ60เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยน15ให้เป็น60เปลี่ยน20ให้เป็น60โดยการคูณเพิ่มนะครับเรามาดูวิธีทำครนของ15และ20คือ60เราตั้งก่อนเลยตัวแรกนะครับเรานำมาตั้งก่อนนะเศษ12ส่วน15เพราะนั้น15คูณอะไรได้60ครับนักเรียน ดูแม่สูตรคูณได้นะครับ15คูณ4เพราะนั้นเราต้องใส่4ทั้งตัวเศษและตัวส่วนคือคูณนำ4ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้เท่าไหร่ครับนักเรียน12 4ได้48 48ส่วน60ต่อไปมาดูจำนวนที่2กันคือเศษ13ส่วน20นะครับ20คือตัวเลขที่เราไปหาครนนักเรียนอย่าสับสนคือตัวบนนะครับ20คูณอะไรได้60คือค่าครนเราคูณอะไรนะครับนักเรียน คูณ3เพราะฉะนั้นมันก็คูณ3ทั้งเศษและส่วนมีค่าเท่ากับ39ส่วน60นักเรียนสังเกตดีๆตัวส่วนเท่ากันหรือยังครับเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนก็สามารถเปรียบเทียบได้เลย แต่นักเรียนอย่า ไปสลับนะครับ อย่าสลับตำแหน่งกันนะครับเพราะตัวเลข โจทย์ได้ตั้งมาแล้วนะครับจะได้48ส่วน60กับ39ส่วน60เราควรใส่เครื่องหมายอะไรดีครับนักเรียน ใส่เครื่องหมาย ถ้าฝั่งซ้ายมากกว่าใส่เครื่องหมาย มากกว่านั่นเองนะครับดังนั้นเราก็ต้องการ ดังนั้นตรงนี้เราก็ต้องทบทวนเป็นคำถามของเรามาเดิมนะครับดังนั้นเศษ12ส่วน15มากกว่าเศษ13ส่วน20ก็ตอบ นะครับง่ายไหมครับนักเรียน ง่ายใช่ไหม ดูต่อนะครับคุณครูให้ดูตัวอย่างอีก ซึ่งตัวอย่างในนี้จะเป็นตัวอย่างในแบบฝึกหัด 2.2 นะครับนักเรียนนึกภาพออกไหมในแบบฝึกหัดนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนั้นเลยนะครับเดี๋ยวทำไปพร้อมกับคุณครู นะครับซึ่งครูจะยกตัวอย่างให้2ข้อ เรามาดูข้อแรกกัน เหมือนนักเรียนเป๊ะเลยนะครับ แสดงวิธีเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละข้อ 1 เรามาเปรียบเทียบเศษส่วนกันก่อนนะครับเศษ2ส่วน3กับเศษ7ส่วน11ขั้นตอนแรกนักเรียนต้องหาอะไรก่อนครับ หาอะไรครับ อะไรที่ไม่เท่ากันตัวส่วนเพราะนั้นต้องนำตัวส่วนไปหาคอรนอตัวส่วนคือเลขอะไรครับนักเรียน คอรนอของ3และ11คืออะไรครับนักเรียนนักเรียนไปคิดดิได้เท่าไหร่ มีอะไรหารได้ลงตัวไหมครับระหว่าง3กับ11ไม่ได้นะเพราะว่า3กับ11คือจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นนำจำนวนทั้ง2จำนวนนี้มาคูณกันเพราะนั้นคอรนอมันคือ 33 ขั้นตอนต่อไปนักเรียนก็ต้องเปลี่ยน 3 ให้เป็น 33 เปลี่ยน 11 ให้เป็น 33 โดยการคูณเพิ่ม จำนวนแรกเขียนไว้เลยครับเหมือนที่คุณครูเขียนมาให้เมื่อข้อที่ผ่านมาเลยนะครับ3คูณอะไรได้ 33 คือคูณ 11 เพราะนั้น 11 ต้องคูณทั้งเศษและส่วนมีค่าเท่ากับอะไรครับนักเรียน 22 ส่วน 33 นะครับต่อไปดูจำนวนที่ 2 บ้าง เศษ 7 ส่วน 11 นะครับเพราะนั้น 11 คือจำนวนที่เราไปหาคลนเพราะนั้น 11 คูณอะไรได้ 33 ครับ คูณ 3 เพราะนั้นนำ3ไปคูณทั้งเศษและส่วนมีค่าเท่ากับ 21 ส่วน 33สังเกตดีๆครับ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็ทำอะไรได้เลยครับ เปรียบเทียบ จะได้ เราเขียนค่าที่ได้ก่อนนะครับเศษ 22 ส่วน 33 กับเศษ 21 ส่วน 33 เราควรใส่เครื่องหมายอะไรครับนักเรียน ใส่เครื่องหมาย มากกว่านะครับดังนั้นเราก็ทบทวนโจทย์อีกครั้งหนึ่ง เศษ2ส่วน3ก็มากกว่าเศษ7ส่วน11เราก็ตอบปกติเหมือนเดิม นะครับข้อนี้นักเรียนทำไปพร้อมครูเลยนะครับแล้วก็ลอกลง ไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะครับ ต่อไปอีกข้อหนึ่ง คุณครูจะให้นักเรียนมาดูข้อ6นะ ข้อแตกต่าง นะครับข้อแตกต่างของข้อ6ก็คือเปรียบเทียบระหว่างเศษส่วนกับจำนวนคละนี่คือจำนวนคละจำนวนคละคืออะไรคือจำนวนนับบวกกับเศษส่วนแท้ อันนี้เปรียบเทียบกับเศษเกิน นะครับเราดูวิธีที่ครูยกตัวอย่างให้ก่อน นะครับ ครูบอกว่า2ตัวนี้มันเป็นเศษส่วนในรูปแบบที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นครูจะเปลี่ยนเศษเกินนะคือเศษ18ส่วน5ให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ นักเรียนจำได้ไหมครับ นำ18ไปหาร5ได้เท่าไหร่เหลือเศษเท่าไหร่ นะครับมันก็จะได้3เศษ3ส่วน5 18หาร5 5ได้18 5 3 5 3ได้15เหลือเศษ3ส่วน5นะครับแต่เราสังเกตว่าเมื่อค่าที่เราหามาคือจำนวนคละ2จำนวนคือ3เศษ7ส่วน9กับ3เศษ3ส่วน5พบว่าค่าของ3มีค่าเท่ากันนะครับเราก็จึงแค่เปรียบเทียบตัวที่เป็นเศษส่วน ที่อยู่ในหลังของจำนวนนับแค่นั้นพอ นะครับเพราะนั้นเราก็จะเปรียบเทียบแค่เศษ7ส่วน9กับเศษ3ส่วน5นะครับเหมือนกับที่เราทำมาข้อ1เลยเพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรก่อนครับนักเรียน หาคอรนอ นะครับ2ตัวนี้คืออะไรครับ9 5ได้45เพราะว่าไม่มีอะไรหารลงตัว นะครับก็นำ2จำนวนนี้มาคูณกันได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน9ให้เป็น45เปลี่ยน5ให้เป็น45โดยการคูณเพิ่ม นะครับจำนวนแรก นะครับที่เรานำมาเปรียบเทียบนะครับนักเรียนไม่ต้องเขียนหมดทุกตัวนะเพราะเรา เปรียบเทียบไปแล้วคือตัวหน้านะครับ เพราะนั้นเศษ7ส่วน9 9คูณแล้วได้45ครับ คูณ5เพราะฉะนั้น5คูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นเศษ35ส่วน45ต่อไปคือจำนวนที่2เศษ3ส่วน5นะครับเราก็เขียนเศษ3ส่วน5 5คูณอะไรได้45ครับ ถูกต้องครับคูณ9นะครับเพราะนั้น9ต้องคูณทั้งเศษและส่วนมีค่าเท่ากับ27ส่วน45นักเรียนสังเกตดีๆตัวส่วนเท่ากันแล้วคือ45เปรียบเทียบได้แล้วครับซึ่ง เศษ35ส่วน45ครับเศษ27ส่วน45เราควรใส่เครื่องหมายอะไรครับนักเรียนเหมือนข้อ1เลยมากกว่านะครับจะได้ อะไรครับ3เศษ35ส่วน45กับ3เศษ27ส่วน45เรานำ3ที่มันมีค่าเท่ากันคือจำนวนนับเนี่ยเรามาใส่ จะมีค่ามากกว่า นะครับดังนั้น เราก็เขียน อีกจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นจำนวนที่โจทย์กำหนดให้ นะครับ ดังนั้นอะไรเอ่ย ดังนั้น นี่ไง3เศษ7ส่วน9มีค่ามากกว่าเศษ18ส่วน5แล้วเราก็ตอบ นะครับ นี่เรา นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนี่คือ ข้อ6ง่ายไหมครับนักเรียนเดี๋ยวเรียนลอกตรงนี้ลงไปด้วย ครับ หรือครูมีอีกวิธีหนึ่งนะครับแต่ครูไม่ได้แสดงให้นักเรียนดูนะครับนักเรียนสามารถทำ จำนวนคละ ให้อยู่ในรูปของเศษเกินก็ได้ นะครับ ทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินโดยการนำ9ไปคูณ3 9 3 27 27บวก7ได้34เพราะนั้น34ส่วนเศษ34ส่วน9กับเศษ18ส่วน5นำ9 5ไปหาครนเหมือนเดิม นะก็คูณเพิ่มเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ค่าของมันจะมากขึ้น นั่นเองนะครับทำได้เหมือนกันนะครับนักเรียน สรุปบทเรียนกันนะครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปนะครับเราเรียนรู้อะไรกันไปบ้างนะครับเขาบอกว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน เหมือนข้อหนึ่งที่ครูทำให้ดู ต้องทำตัวส่วนของเศษส่วนให้เท่ากันก่อนโดยการหาครน หลังจากหาครนแล้วตัวส่วนจะเท่ากันนักเรียนก็สามารถเปรียบเทียบได้เลยนะครับ ต่อไปการเปรียบเทียบจำนวนคละ อย่างที่ครูบอกนะครับการเปรียบเทียบจำนวนคละเนี่ยให้เปรียบเทียบจำนวนนับของจำนวนคละก่อน ถ้าจำนวนนับเท่ากันอย่างเช่นเลข3กับ3เหมือนโจทย์ข้อ 6 ของเรานะครับเราก็เปรียบเทียบเฉพาะตัวที่เป็นเศษส่วนเท่านั้นพอ นะครับแต่ถ้าจำนวนนับบอกว่าจำนวนนับอีกจำนวนนับเป็น3อีกจำนวนนับ1เป็น4นักเรียนก็ตอบได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปหา เศษส่วนต่อ นะครับ 3การเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละ อาจทำจำนวนคละในรูปของเศษเกินก็ได้อย่างที่ครูบอกหรือ เขียนเศษเกินในรูปของจำนวนคละก็ได้ใช้วิธีใดวิธีหนึ่ง หลังจากนั้น ครนหรือตัวส่วนจะเท่ากันนักเรียนก็สามารถเปรียบเทียบได้เลยครับ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับสำหรับนักเรียนนะครับป.6 แล้วนะครับตั้งใจนะปีหน้าเดี๋ยวเราต้องไป มัธยมกันแล้วนะครับ การบ้านครูมีการบ้านมาฝาก3ข้อนะครับการบ้านพี่เลยนะครับแบบฝึกหัด หน้า50ถึงหน้า52นะครับข้อ3ข้อ5แล้วก็ข้อ6ไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนนะครับคุณครูคัดมาให้แล้วนะครับ นี่คือการบ้านนะครับนักเรียนอย่าลืมทำนะอย่าลืมส่งงานให้คุณครูด้วยนะครับ วิดีโอจบแล้วนะครับอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะจ๊ะเด็กๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ